มณฑลยูนนานเป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน จากสภาพพื้นที่ที่เป็นที่สูง สภาพอากาศเอื้ออำนวย เหมาะแก่การปลูกกาแฟคุณภาพสูง ทำให้อุตสาหกรรมกาแฟเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
我们对
ในปี สองพันยี่สิบสอง
认证、绿色认证
ยูนนานมีพื้นที่ปลูกกาแฟรวมประมาณสี่สิบเจ็ดล้านไร่
都给奖，对栽种的一些高品质品种呢，
ได้เมล็ดกาแฟดิบมากกว่า
也给予支持，
หนึ่งแสนสี่หมื่น
出台
ตันต่อปี มีมูลค่าผลผลิตรวมประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านหยวน หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท หน่วยงานท้องถิ่นมีนโยบายส่งเสริมการปลูกกาแฟคุณภาพสูงอย่างยั่งยืน
了咖六条
หัวหน้าทีมผู้เชี่ยวชาญการพัฒนาอุตสาหกรรมกาแฟของยูนนานกล่าวว่า
推动咖啡精品地和精深加工地的
มีการให้เงินอุดหนุนผู้ปลูกกาแฟ
若干政策措施。
ที่ผ่านการรับรองสีเขียวและออร์แกนิกเพื่อส่งเสริมการผลิตกาแฟพรีเมียม
高新肯定就要依靠这个推广啊良种和良法，我们要推广功效
ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟจากยูนนาน Academy of Agricultural Science กล่าวว่า
批评卡，就是优质品种，全面提升咖啡的风味和品质。
มีการส่งเสริมการเพาะปลูกพันธุ์กาแฟที่มีคุณภาพสูง อย่างเกอิชาและทิปิก้า ในปีที่ผ่านมายูนนานผลิตกาแฟพรีเมียมเพิ่มจากไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าเฉลี่ยทั่วโลกในการผลิตกาแฟพรีเมียมอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกาแฟที่ปลูกทั้งหมด ทำให้กาแฟยูนนานเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีการปลูกเท่านั้น
国际市场的消费观念。
แต่ต้องศึกษาตลาดต่างประเทศด้วย ในย่านประวัติศาสตร์อัลฟาฮิติของนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หยุนคาเฟ่เป็นร้านกาแฟที่ได้รับความนิยมของคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว ซึ่งร้านนี้ใช้เมล็ดกาแฟยูนนาน
It's blended so good.
ลูกค้าบอ กว่าเป็นคนรัก กาแฟอยู่แล้ว
Taste is very nice, and uh, I'm already coffee lover, and this coffee is
และกาแฟ ที่ร้านนี้อร่อย กลมกล่อมลงตัวมาก ขณะที่เจ้าของร้านบอ
absolutely good.
กว่า
This area for tourism, they are coming tourism and working custom.
ลูกค้าส่วนใหญ่ เป็นนักท่อง เที่ยว มาเที่ยวย่านประวัติศาสตร์
Every time they want to try the new,
และต้องการลองดื่มกาแฟตามร้านต่างๆ
new thing they want to try.
ซึ่งหลายคน ติดใจในรสชาติ
They like the taste.